ครับ สวัสดีครับ ก็ มาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปใหม่ ตรงนี้ก็ เดินเข้ามาถึงใน ทัวร์เกาะพีพีนะครับ เป็นเส้นทางซึ่งสามารถขึ้น viewpoint ไป Bob Bar แล้วไปหมู่ อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้จะเป็นเส้นทางเข้าไปนะ เลียบชายหาดไป จากนี้ประมาณ ขึ้น viewpoint ประมาณ 10 นาทีครับ 10 นาทีไป viewpoint เลย ไม่เกิน 15 นาทีนะครับ เส้นไหนนี้จะไปตลาด แล้วเราจะพาเดินไป ชม สองข้างทางนะฮะ นี่จะเป็น sunflower ครับ ตรงนี้จะ เป็น hotel ครับ ตรงนี้จะขายคายักนะครับนี่พี่ดอนนะพี่ดอน ขายคายัก ใครสนใจคายักนะครับ ใครสนใจคายักมาเที่ยวเกาะพีพีติดต่อได้นะครับ ในเบอร์โทรก็มีนะครับ ติดต่อนะชื่อพี่ดอนนะพี่ดอน นกเสรีครับ เดี๋ยวจะปล่อยคายักทุกวันนะครับนี่จะเป็นร้านสัก เดี๋ยวนี้จะเป็น hotel ตรงนั้นนะครับ เงียบมาก ไม่มีฝรั่งเดินเลยตอนเช้า แต่นี้จะเป็นที่ซักผ้าฟิตตัว นี่จะเป็น Natural Park จะเป็น ในที่เป็นอุทยานนะครับอุทยาน ที่พักอุทยาน ที่ทำงานนะครับ อันนี้จะเป็นตึกสึนามิ
I don't want to be that big of a mess.
นี่จะเป็นตึกสึนามิ
Oh shit!
อาคารสึนามินะหลบไปอาคารหลบไป ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามา จะมีสปีดโบ๊ทเข้าตอนเช้านะครับ ประมาณ 10 โมงสปีดโบ๊ทจะมา จากกระบี่จากภูเก็ตนะ เกาะยาว พันตา ประมาณ8 โมง 9 โมง แล้วมาถึง ปีปี ประมาณเกือบ10 โมง แล้วก็กำลังทำถนนใกล้จะเสร็จแล้ว
อ๋อไปกี่โมงอะมาเมื่อเช้า อ๋อไปแล้วใช่ไหมอืม อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปเดินชายหาดนะ ฝั่งนี้จะเป็นโรงแรม
แข่งกีฬาสีที่
เลี้ยวขวาเนี่ยเราจะไปชายหาด
อ๋อโรงเรียนนั้นใช่ไหม
มีป้ายนะครับ จะมีปาร์ตี้นะช่วงกลางคืน ด้านในชายหาดจะมีปาร์ตี้ มีปาร์ตี้ทุกคืนนะครับ เราจะไป ชายหาดนะครับ เดินเลียบชายหาดไป แต่นี่จะเป็นโรงแรมหมดนะ ต่อห้องพักนะ หน้าซีซั่นนี้จะเต็มหมด อันนี้จะเป็นไอบิซ่านะแต่ อันนี้จะพาไปเที่ยวตอนจะพามาเที่ยวตอนกลางวันก่อนนะครับ แอดมินจะพามาเที่ยวตอนกลางวัน เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะพามา ชมตอนกลางคืนด้วยครับ อันนี้จะเป็น ไอบิซ่าจะเป็น ก็จะมี pool party ด้วยนะ นี่จะเป็นบาร์และอาหารของเขา สามารถกินอาหารเครื่องดื่มได้นะครับ ลมแรงนะ ชายหาดนะครับ น่าจะเป็นโคนบาร์ นี่จะเป็นชายหาดด้านหลังนะครับ โละดาหลัม หาดโละดาหลัมด้านหลังนะ เนี่ยจะเป็นสโตนบาร์ แล้วก็มีบาร์ฝั่งโน้น เนี่ยก็เป็นบาร์นะครับแต่ก็ยังไม่เปิดเพราะวันนี้มัน มาเช้าเลยครับมาตอนเช้า หาดก็ยัง สกปรกอยู่ครับ ยังไม่ได้เก็บกวาด นี่จะเป็นไอบิซาพูปาร์ตี้นะครับ แต่วันนี้ก็ไม่ได้จัดปาร์ตี้ ให้ดูบรรยากาศชายหาดตอนเช้านะครับ ฝั่งนั้นจะเป็นพังงาภูเก็ตครับเกาะยาว ตรงนี้ตอนกลางคืนจะเป็นปาร์ตี้หมดนะ ต้นไม้ก็ร่มรื่นนะ ตอนเช้านะครับ ยังไม่มีนักท่องเที่ยวครับ ทีนี้ก็เป็น บาร์ใหญ่สลิงกี้บาร์ ยังไม่ได้เปิดนะ พอมาเช้าก็เปิดตรง วัน ช่วงกลางคืน เขาก็มีคายักบริการครับ แล้วตรงนี้จะเป็น เรือหางยาวให้เช่านะครับ มีเรือหางยาวมีสปีดโบ๊ท มีคายักให้เช่านะครับ สามารถ มาติดต่อได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสลิงกี้นะครับนั่นไงเขาเรียกสลิงถนนสายสลิงกี้เข้ามาชายหาด จากด้านใน โซนแถวนี้ตลอดครับ จะมีคายักนะครับ มีคายักตั้งไว้บริการตลอดนะครับ ตลอดแนวนะตลอดแนวโลดาลัมนะครับ โลดาลัมเบ จะมีคายักให้บริการนะ เราสามารถมาเช่าคายักได้ ราคาไม่แพงนะครับ ทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดนะ วัง นี่เป็นคายักของ ที่ไปในพื้นที่นะครับ สามารถ ติดต่อได้นะครับเช่าได้ ที่คนนี้ก็จะกับ private boat นะครับ นี่จะเป็นอ่านด้านหลังนะครับจะเป็น แล้วก็โรงแรม อันนี้ถ่ายดูนะครับว่าบาร์อยู่ตรงไหน บาร์ อยู่ด้านบนเลยครับ ด้านบนตรงนี้อันนี้จะเป็น View point 3ด้านหน้าตรงนี้จะมี Bob bar อยู่นะครับ มีบ้านเล็กๆเห็นไหม ติดกับ View point 2นั้น อันนี้วิวจากด้านล่างชายหาดนะ แล้วก็เราสามารถมองมาจากด้านบนได้นะครับจาก Bob bar อันนี้เป็น sea view ให้ดูวิวรอบๆ จากชายหาดนะ โอเคเราไปกันต่อนะครับ นี่ก็เป็นคายักนะ คายักให้บริการ แท็กซี่โบ๊ทคายัก มีเรือคายักเข้ามาจอด อากาศดีมาก ลมพัดตลอด จะเป็นคายักให้เช่านะครับ ตลอดแนวเนี่ยเขาจะเปิดคายักกับ แท็กซี่โบ๊ทนะครับเรือหางยาวให้เช่า อันนี้ก็คายัก ออกไปแล้วนะ ส่วนใหญ่เขาจะไป อ่าวลิงครับไม่แน่ใจอ่าวลิงอ่าวนุ้ย อ่าวลิงจะอยู่ที่ด้าน ตรงมุมซ้ายมือนะเข้าไปนิดหน่อย จากนี้ประมาณ15 นาทีน่าจะได้ แล้วก็จะไปอ่าวนุ้ย อ่าวนุ้ยเราใช้เวลาประมาณ ตรงที่มี อ่าวนุ้ยตรงที่มีก้อนหินนะ ตรงทางด้านหน้าตรงนั้นนะ สามารถพาคายักไปได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น อ่าวลิงนะ เราสามารถไป snorkeling ได้หมดทุกที่นะครับ นี่ก็จะเป็นโรงแรมนะครับ ฝรั่งมาเล่นกีตาร์ให้ดูนะ ชิวๆ บรรยากาศตอนเช้า ให้ดูบรรยากาศนะ นี่จะเป็นโรงแรมนะ ของ Princess นะครับ มีโต๊ะทานอาหารด้านหน้านะครับ เบรคฟาสต์ นี่เขาล้อมปลากันอยู่นะ จับปลากันอยู่ อาจจะเป็นปลา กระบอก หรือเป็นปลาอะไรไม่รู้นะ ปลาอะไรบ้าง ปลาอะไรวะ อ๋อน่าจะเป็นปลาม่ามากกว่า เป็นปลาม่าไม่ใช่คนไทย อันนี้ก็เป็นคายักนะครับคายักให้เช่า ส่วนนี้จะเป็นคายักหมดแล้วนะ คายักกับแท็กซี่โบ๊ท เรือวิ่งออกไปแล้วนะ อะไร snorkeling นะ ส่วนนี้จะเป็น ใกล้จะสุดชายหาดฝั่งนะ แล้วเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เป็นโรงแรม ตรงนี้ก็มี boat trip แท็กซี่ boat คายักด้วยนะ นักท่องเที่ยวสามารถมาติดต่อได้นะครับ โซนนี้จะเป็น breakfast ของโรงแรมครับ เราจะพาไปทะลุ ท่าเรือเลยนะครับเดินไปตรงไป จะไปเจอท่าเรือนะครับ ร้านขายน้ำปั่นผลไม้อะไรต่างๆครับ ร้านทัวร์ ทุกอย่างครับโซนนี้จะเป็นโซนใกล้ท่าเรือนะครับ ตัวนี้มีปลาสดนะ ของบังแก ปลาสดๆ แล้วมาเจอแต่ ไอ้บัง อันนี้บังครับ แกขายปลาอยู่ไม่รู้กี่ปีละตั้งแต่ผมมาอยู่เกาะพีพีใหม่ๆนะ มาอยู่ก็เกือบ30 ปีแล้ว แกขายปลาสดออกมาจากทะเลนะครับมาจากเมื่อคืนนะ ตอนเช้าไม่ใช่เมื่อคืนมันถึงตอนเช้านะ
อ่าโอ้ปลาเยี่ยโอ้ ไม่ประจำ
เดี๋ยวค่อยขับนะเดี๋ยวเรามาเจอบ้างเดี๋ยว ไม่ใช่ อันนี้ก็ไป ในตลาดนะครับ ไปหาอาหารได้หาอะไรกินได้ นี่จะเป็นร้านผ้าหมดนะ ใกล้จะมาถึงท่าเรือแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นแมคโดนัลด์ มีขายผ้าเหมือนกัน อันนี้แมคโดนัลด์นะ คนน้อยมากครับ เงียบมาก ไม่มีคนเลย ถนนเงียบมาก ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับ เงียบสุดๆเลยบริเวณ ฝั่งนี้จะไปอีกโรงแรมได้นะไปได้ฝั่งนี้ เดี๋ยวจะพาไป เดินโซนแถวนี้ แถวนี้จะเป็นท่าเรือเอ้า ก็สวัสดีก็ออกมาลงมาเดียว เจอเพื่อนเก่าเจอน้องเขา อันนี้เป็น ท่าเรือนะ จะเข้าไปด้านในเกาะนะ จะมีพนักงานคอยรับลูกค้านะครับ ด้านในเป็นท่าเรือ เรามาดูท่าเรือนะช่วงนี้ ก็มาถึงท่าเรือแล้วนะสำหรับคลิปนี้ให้ชมท่าเรือนะครับเดี๋ยวจะได้เจอคลิปต่อไปนะครับ ไปเลยชิวๆนะ บรรยากาศก็โอเค จะมีนักท่องเที่ยวก็มาจากขึ้นมาจากสปีดโบ๊ทนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับที่เข้ามาชมนะครับ เดี๋ยวฝากไลค์กดไลค์กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ